สิบ ข้อควรระวังในการใช้งานรถเข็นไฟฟ้าครับ ข้อที่ หนึ่ง ศึกษาคู่มือการใช้งานให้ละเอียดนะครับ เพราะคู่มือการใช้งานจะบอกว่าสิ่งใดที่ควรทำและไม่ควรทำครับ ข้อที่สองครับ ตรวจสอบการใช้งานของรถเข็นให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ จอยสติ๊ก ล้อด้านหน้าและล้อด้านหลัง รวมทั้งมอเตอร์ และอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆครับ ถ้าเลือกได้นะครับ ควรเลือกใช้งานรถเข็นไฟฟ้าในพื้นที่เรียบครับ ถ้าพื้นที่ขรุขระถึงแม้จะไปได้ แต่อายุการใช้งานของรถเข็นไฟฟ้า ย่อมมีอายุการใช้งานที่สั้นลงครับ พยายามใช้รถเข็นในที่ที่สามารถบังคับทิศทางได้ง่ายนะครับ หลีกเลี่ยงบริเวณที่จราจรคับคั่งหรือผู้คนมากมายนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ครับ ข้อที่สี่ครับ ควรปิดจอยสติ๊กแล้วก็ใส่เบรกมือทุกครั้งนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีเบรกไฟฟ้าเพื่อทำการลุกได้อย่างปลอดภัยครับสำหรับรุ่นที่มีเบรกไฟฟ้า ลูกค้าเพียงแค่ปิดจอยสติ๊กผู้ใช้งานทำการลุกได้อย่างปลอดภัยครับ ข้อที่ห้า ไม่ควรบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ ถ้าผู้ใช้งานตัวใหญ่แนะนำเป็นรุ่นที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ โดยเยอะสูงสุดของเราสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับ